ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้แมงกีนูนพามาเที่ยว ที่เขาค้อนะครับ พามาชมสวนดอกไม้สวยๆ บรรยากาศดีมากนะครับทุกท่าน ตอนนี้เราก็มาช่วงเช้าอยู่นะครับ คนก็ เริ่มทยอยขึ้นมา เดี๋ยวแมงกีนูนจะ เหนื่อย เก็บบรรยากาศไปฝากทุกท่านเลยนะครับ อันนี้จะเป็นบน ด้านบนสุดครับ จะมีวิวสวยๆ มี จุดชมวิว มีจุดถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะเดินไปฝั่งด้านโน้นกันนะครับ ด้านโน้นจะเป็นสกายวอล์กนะครับสำหรับ ถ่ายรูปวิวต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่แล้วผู้คนก็จะมา ถ่ายรูปกันอยู่ช่วงบริเวณสกายวอล์กตรงนี้แหละครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูวิวและก็บรรยากาศด้านในสกายวอล์กกันนะครับว่า จะสวยงามแค่ไหนนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นเช้าๆอยู่ผู้คนก็ยังจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงสักสายๆหน่อยเนี่ย ถ่ายรูปมันก็จะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ เพราะว่าคนจะเยอะมาก
ตรงนี้เป็น
บริเวณนี้ ก็เดี๋ยวชมบรรยากาศ ชมวิวกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มองลงไปด้านล่างก็จะเป็นทุ่งดอกไม้แล้วก็ลาน จอดรถ แล้วก็จะเป็นเห็นวิว กว้าง ไกลๆสวยงามนะครับ หมอกก็กำลัง มานะครับ บรรยากาศช่วงเช้าแบบนี้ ก็ใครมีเวลาว่างก็เชิญแวะมาเที่ยวได้นะครับที่ เขาค้อนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้สวยงามมากๆนะครับทุกคน
สวยงามมากนะครับทุกท่าน FC ทุกท่าน วันนี้แมงกีนูนมีโอกาสได้มา ที่เขาค้อนะครับ มาชมวิวสวยๆด้วยกันครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปด้านนู้นกันต่อนะครับ วันนี้เราจะมากันเป็นทีมนะครับ ทีมเราก็จะมีอยู่4ท่านด้วยกันนะ ด้านนู้นอีก3นะครับ นี่เป็นทีมของเรานะครับ นี่เป็นทีมใหญ่ของเรานะครับ <laughs> ใส่รองเท้าขึ้นได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับ สวยมากนะครับทุกคน
ครับหลังจากเดินเที่ยวกันมาพอสมควรแล้วเราก็มาหาของกินกันนะครับโซนนี้จะเป็นโซนสไลเดอร์นะครับ โซนสไลเดอร์นี้ก็ผู้คนเยอะมากนะครับขนาดตอนเช้าๆอยู่นะครับนี่ทุกท่าน คนก็มาต่อแถวกันยาวมากนะครับ ส่วนราคาก็ผู้ใหญ่50เด็ก30นะครับ ก็ไฮไลท์ก็อยู่ที่โซนนี้แหละครับเรามาชมบรรยากาศสไลเดอร์ด้วยกันนะครับ
หลังเรียนเสียวอะ
ครับหลังจากสนุกกันมาพอสมควรแล้วด้านบนนะครับ ส่วน เราก็ได้เวลาที่จะเดินทางกลับกันแล้วนะครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนของฝากนะครับ จะมีของฝากเยอะแยะมากมายให้เราเลือกกันเลยนะครับ ก็ท่านใดที่มาเที่ยว ทุ่งกังหันลมตรงนี้นั้นจะไม่ผิดหวังเลยนะครับสำหรับของฝากแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้แมงกีนูนก็จะขอส่งท้าย ด้วยบรรยากาศของฝากที่ทุ่งกังหันลมแห่งนี้นะครับ ก็ชมบรรยากาศกันไปจนจบคลิปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดแมงกีนูนก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ